คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลข8ทิศพิชิตความจน งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เลข8ทิศพิชิตความจนให้เลข 7 กับเลข 4 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลข8ทิศพิชิตความจนให้เลข 1 กับเลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 308 ให้เลข 1 กับเลข 8 เข้าเลข 8 เลข 8 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ เลข 8 ทิศพิชิตความจนยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันครับมาต่อน้ำมนต์หลวงปู่งวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 น้ำมนต์หลวงปู่ให้เลข 7 กับเลข 4 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 78 79 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 45 46 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาน้ำมนต์หลวงปู่ให้เลข 8 กับเลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 308 เลขท้าย 2 ตัวออก 30 ให้เลข 8 กับเลข 3 เลข 8 กับเลข 3 เข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 เลข 3 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัว ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ น้ำมนต์หลวงปู่ยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อบ้านเลขเด็ดงวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 บ้านเลขเด็ดให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 5 กับเลข 2 ตัวเดียวให้เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ 51 53 58 59 21 23 28 29 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 7 กับเลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 70 72 75 76 40 42 45 46 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบ้านเลขเด็ดให้ 83 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 308 ให้ 83 83 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้บ้านเลขเด็ดอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อเด่นเลขเข้าเป้างวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เด่นเลขเข้าเป้าให้เลข 5 กับเลข 6 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 53 57 58 45 05 15 95 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 62 63 67 68 46 06 16 96 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเด่นเลขเข้าเป้าให้ 80 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 308 ให้ 80 ออก 08 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ เด่นเลขเข้าเป้าอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันครับมาต่อก็ได้บนกองเงินงวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 บนกองเงินให้เลข 7 กับเลข 2 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 74 75 76 79 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 21 23 24 25 26 29 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบนกองเงินให้เลข 3 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 38 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 308 เลขท้าย 2 ตัวออก 30 ให้เลข 3 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 38 38 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 เลข 3 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้บนกองเงินอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อล็อกเลขดังผังเลขเด็ดงวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ล็อกเลขดังผังเลขเด็ดให้เลข 5 เลข 6 เลข 1 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 57 58 05 45 25 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 64 67 69 06 26 36 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 14 19 01 31 71 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาล็อกเลขดังผังเลขเด็ดให้ 03 กับ 83 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 308 เลขท้าย 2 ตัวออก 30 ให้ 03 กับ 83 03 กับ 83 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 03 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้ล็อกเลขดังผังเลขเด็ดอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อรวยแล้วรวยอีกงวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 รวยแล้วรวยอีกวัดใจรางวัลที่ 1 ประกอบด้วยให้เลข 9 เลข 0 เลข 2 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 91 94 98 01 04 08 21 24 28 61 64 68 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา รวยแล้วรวยอีกให้ เลข 8 กับเลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 308 เลขท้าย 2 ตัวออก 30 ให้เลข 8 กับเลข 3 เลข 8 กับเลข 3 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 เลข 3 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยแล้วรวยอีกวัดใจรางวัลที่ 1 ประกอบด้วยจะให้เข้าเป้าไหม ครับมาต่อครับมาต่อก็ได้เซียนไก่งวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เซียนไก่ให้เลข 5 เลข 3 เลข 1 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 57 58 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 32 34 37 38 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 14 17 18 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนไก่ให้เลข 2 เลข 0 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 03 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 308 เลขท้าย 2 ตัวออก 30 ให้เลข 2 เลข 0 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 03 03 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัว 03 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ครับเรามาตามมาต่อมาตามกันว่างวดนี้เซียนไก่ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อได้ที่ตรงนี้มีแต่ให้งวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ตรงนี้มีแต่ให้เลข 4 กับเลข 9 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 45 46 14 84 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 97 39 29 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาที่ตรงนี้มีแต่ให้เลข 6 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ 80 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 308 เลขท้าย 2 ตัวออก 30 ให้เลข 6 กับเลข 0 2 ตัวให้ 80 80 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายโดยที่ 1 เลข 0 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามมาต่อว่างวดนี้ที่ตรงนี้มีแต่ให้ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อด้วยสาลิกาลิ้นทองงวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 สาลิกาลิ้นทองให้เลข 8 กับเลข 9 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 83 84 86 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 95 97 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสาลิกาลิ้นทองให้เลข 5 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 38 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 308 เลขท้าย 2 ตัวออก 30 ให้เลข 5 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 38 38 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 เลข 3 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้สาลิกาลิ้นทองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อที่ตำไทยงวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ตำไทยให้ชุด 2 ตัวให้ 14 64 84 94 81 89 69 79 ชุด 3 ตัวให้ 714 418 541 584 581 164 564 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ตำไทยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อด้วย Yai tum งวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 Yai tum ให้เลข 7 เลข 4 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 41 49 74 ชุด 3 ตัวให้ 704 703 741 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดเช่นกันครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ Yai tum จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อในงบน้อยของอาจารย์คมงวดประจำที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 งบน้อยของอาจารย์คมให้ชุด 2 ตัวให้ 25 27 35 37 57 79 ชุด 3 ตัวให้ 527 537 579 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้งบน้อยของอาจารย์คมจะให้เข้าเป้าหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น 52 27 53 57 58 38 ชุดเด่น 952 958 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ